ก็มีหลากหลาย มีทั้งแบบเข้ามาพูดจาอาจจะพูดจาดีๆหน่อย <laughs> นะครับ แต่ว่าก็เยอะก็จะมีในลักษณะที่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย แล้วก็ด้อยค่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้เยอะ แล้วก็มีในลักษณะของการทำเป็นภาพนะฮะหรือว่าทำเป็นสื่อในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เป็นข้อความที่อย่างที่บอกไปครับเป็นการเป็นการด้อยค่าผมเอง แล้วก็ทำให้เราเสื่อมเสียด้วยครับผม
การที่เรามาฟ้องศาลปกครองเนี่ยจริงๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับทีนี้เราก็พยายามประเมินความเสียหายต่อสิ่งที่เราโดนโจมตีต่างๆนานานะครับแล้วเราก็ คิดว่ามันคงจะแปลกอยู่ถ้าเราอยากจะได้เงินงบประมาณของรัฐที่มาจากภาษีมาชดเชยสิ่งที่เราเสียหายไปเราก็คงไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นนะครับเราก็จึงของ่ายๆเลยว่าคำขอหลักของคดีนี้ต้องการให้ยุติปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนค่าเสียหายไม่ได้เรียกครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังจะได้ชดเชยอะไรครับ
ความความผิดทางอาญาครับ
ความผิดทางอาญาก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนปฏิบัติซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานครับ
ในในในเราจะขอให้ตำรวจไซเบอร์เขาสืบหาปอทว่า account นี้เป็นของใครอะไรเงี้ยเข้ามาโจมตีเรา
ส่วนตัวผมไม่ติดใจส่วนตัวผมไม่ติดใจผมไม่ผมไม่อยากเห็น ทหารระดับปฏิบัติ ต้องติดคุกหรือมีโทษจำคุกเพราะว่าทำตามคำสั่งเจ้าเจ้านายครับก็อยากให้หยุดปฏิบัติการก็คงจะเพียงพอนะครับแต่ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของรัฐที่ใช้งบประมาณของรัฐและคนของรัฐในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกติที่ยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยแยกแยะไม่ได้ว่าตกลงคอมเมนต์ไหนที่มาคุยกับเราเนี่ยเป็นคอมเมนต์จากคนจริงๆหรือเป็นคอมเมนต์จากทหารที่ปฏิบัติการไปตามคำสั่งนะครับ สิ่งที่ทหารทำเนี่ย เรียกว่า platform manipulation คือทำให้ระบบแล้วก็การสนทนาบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเสียหายไปคือตกลงไม่รู้ว่ากำลังคุยกับใครอยู่ใครเป็นใครเป็นการ ทำให้เหมือนกับว่ามีคนสนับสนุนรัฐบาลเยอะ จริงๆก็มีแหละแต่ไม่รู้เยอะแค่ไหนนะครับทำให้เหมือนกับว่ามีคนเห็นต่างจากพวกเราเยอะซึ่งจริงๆก็มีแต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนตรงนี้เป็นปัญหานะครับสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยถ้าหากว่าหยุดปฏิบัติการ ไอ โอ ได้เนี่ยก็จะทำให้บทสนทนาบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไว้ใจกันมากขึ้นไม่ว่าจะเห็นต่างหรือเห็นด้วยกับรัฐบาลก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนให้ ยุติปฏิบัติการ ไอ โอ แบบนี้ครับ
เรื่องที่สามเรื่องอะไรนะ ตอนนี้ก็ให้กระทรวงกลาโหมไปดูนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ ที่มีการพูดคุยในสภานั่นแหละนะก็ไปดูที่มันมันยังไง นะหลายอย่างอันนี้ก็เป็นคือเป็นประเด็นทางการเมืองไปด้วยคราวนี้ผมก็ถามว่าวันนี้ เฟซบุ๊ก เช่นนี้เนี่ยมันมีมันมีหลายทางมาด้วยกัน นะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนี่ ก็เดี๋ยวไปทำให้มันเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นเคลียร์คัดชัดเจนให้ได้ก็แล้วผมสั่งทางกลาโหมไปดูแล้ว มีอะไรไหม
มันหลักฐานคาหนังคาเขาระดับที่อ่ะอย่างกรมนกรณีพูโลนี่เนี่ยคุณถึงขั้นส่งรายงานมาให้อ่ะโชว์ผลงานว่าผลงานของเว็บไซต์ที่คุณไปทำเนี่ยมันทำอะไรยังไงบ้างแล้วคุณเปิดเข้าไปดูกันด่าพรรคเพื่อชาติเพื่อไทยอนาคตใหม่ต่างๆนานาแล้วคุณจะบอกว่ามันสร้างสรรค์ได้ยังไงคือมันคาหนังคาเขาแล้วกรณี
อืม
ไอ โอ เนี่ย
อืม
รายงานเนี่ยนะคะเอ่อ Facebook ที่ปิดล่าสุดเนี่ยเขาแคปมาให้ดูเลยตัวรายงานตัวเต็มเนี่ยว่าเว็บไซต์เออ Facebook Page เหล่านี้เนี่ยเนื้อหาเผยแพร่เป็นยังไงคุณก็ไปกล่าวหาหลักการอิสลามคุณ
อืม
อืม
ก็ไปกล่าวหา Amnesty International ว่าเป็นไอ้พวกรับเงินต่างชาติไม่เห็นความไม่เห็นความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ถ้าคุณยังจะฝืนบอกว่าเป็น Account สร้างสรรค์ถ้าคุณยังจะฝืนอย่างที่กรมนออกมาอธิบายล่าสุดว่าเป็น
อืม
Account ส่วนตัว
เออ
คือคุณก็วัดกันไปเลยละกันว่าเขาเชื่อใคร Facebook บอกว่ามันเป็น Account ของกอรมนเขาบอกแบบนี้เลย
อืม
ไอ ซอค ไอ ซอค คือชื่อย่อภาษาอังกฤษของกอรมน
ฮะ
อืม
นะคะ อ่ะประชาชนจะเชื่อใครอะคะจะเชื่อโฆษกกรมนหรือเชื่อ
นะ
Facebook
เครือข่าย
เอาเงินจากไหนมาทำ ไอ โอ
อันนั้นแหละ
นี่ไงเอาเงินจากไหนมาทำ ไอ โอ ที่เราเปิดไปแล้วสำนักนายกกรมประชาสัมพันธ์แน่นอนมันคือเงิน
ใช่
มีงบประมาณ
ภาษีประชาชนหน่วยงานรัฐอันนั้นมันจึงพูดได้เต็มปากแต่เวลาเราพูดถึงองค์กรเอกชนเครือข่ายอย่างสถาบันทิศทางไทยที่เขามีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นระบบเนี่ยเงินมาจากไหนก็คงต้องไปถามว่าคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเนี่ย
อืม
อืม
ทำธุรกิจเอาเงินมาจากไหนยังไงเราก็ไม่ได้บอกเขาทำผิดกฎหมายนะแล้วช่อเชื่อว่าปฏิบัติการ ไอ โอ ถ้าพูดกันอย่างถึงที่สุดถ้าเราเรายังคำนึงถึงเสรีภาพสื่อหรือเสรีภาพในการแสดงความเห็นเนี่ยมันคงไม่ใช่ไปจับเขาเข้าคุกอะ
อืม
แต่ว่าประชาชนต้องรู้เท่าทันว่ามันมีสิ่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนที่โดนพิษภัยจาก
อืม
ไอ โอ เนี่ยอย่างเช่นคุณยิ่งชีพคุณสรินีคุณจอห์นวินยูที่ไปฟ้องศาลปกครองล่าสุดกรณี ไอ โอ กองทัพเนี่ย ชอบคิดว่าเขาก็รู้อยู่ว่าสุดท้ายแล้วการที่จะเอาผิดกองทัพได้จริงๆมันความเป็นไปได้น้อยต่อให้เอาผิดมันเป็นศาลปกครองมันไม่ไม่มีโทษก็คือแค่สั่งหยุดหยุดการปฏิบัติการนั้นเพราะว่าผิดกฎหมายใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่ช่อเชื่อว่า
อืม
คนที่ฟ้องเนี่ยต้องการนะรวมถึงคุณอังคณานิรภัยจิตเนี่ยก็ฟ้องที่เขาต้องการก็คือเขาฟ้องเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคม
อืม
อืม
ว่ามันมีปฏิบัติการแบบนี้
งั้นคุณชอบคิดว่าแม้จะฟ้องไปศาลปกครองจะสั่งหยุดมันก็ไม่น่าจะหยุดแต่มันอาจจะแปลงร่างแปลงกายไปเป็นรูปแบบอื่นๆไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ถูก ถูกค่ะก็คืออาจจะหยุดโดยหน่วยงานนี้แต่ไปโผล่ในหน่วยงานอื่นก็ได้ศาลปกครองก็มีหน้าที่แค่ในคดีที่ตัวเองได้รับเรื่องมาไงคะเขาไม่ได้มีหน้าที่ไปสั่งหยุดในหน่วยงานอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นะฮะเห็นบอกมีการ
อืม
subcontract ให้บริษัทเอกชนอะไรพวกนี้ไปทำต่อได้ไหมอันนี้เรา
แต่ทีนี้ ใช่
ได้ยินมาก็เหมือนกันนะเนาะ
แต่ทีนี้ เส้นแบ่งมันจะมาตรงไหนครับในแง่ว่า
นี่น่ากลัวเหมือนกัน
หน่วยราชการทุกหน่วยมันมีงบประชาสัมพันธ์ของมันซึ่งเราก็ไม่เคยไปตั้งคำถามอะไรกับมันแต่ถ้ามันมันจะเขียนเป็นงบ
ค่ะ
ไอ โอ เนี่ยมันคงไม่เขียนมันไปไปซ่อนอยู่ตรงไหนทีนี้ทีนี้มันอยู่ตรงไหน
ก็ไม่เขียนสิก็เขียนก็เป็นงบประชาสัมพันธ์งบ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 สร้างความเข้าใจ
ทีเนี้ยพอมันอยู่ในภาษาแบบนี้ถูกไหมครับเราจะไป ดีลกับมันหรือเราจะไปทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเขาก็บอกเอามันก็เขาก็มีเขามีสิทธิ์ที่จะมีงบแบบนี้อยู่นี่ ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันมันก็เลยผมคิดว่ามันยากคือการโจมตีเขาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เขามันได้แต่ว่าโดยกรอบใหญ่ของงบประมาณมันถูกมันถูกทำให้มีสิ่งนี้ได้อะ แม้ว่ามันจะจริงๆมันความความเข้าใจมันอาจจะต่างกันเพราะอันนั้นเนี่ยการประชาสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ได้ไปกล่าวร้ายโจมตีใคร
ใช่เอ้ยอาจารย์
ถูกไหมทีเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไอไอไอเรื่อง ไอ โอ เนี่ยมันเป็นการกล่าวร้ายโจมตีด้วย
ใช่ นี่ไงเป็นคำตอบในตัวคำถามก็คือที่อาจารย์ถามว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนชอบคิดว่าจริงๆเส้นมันเหมือนจะเบลอนะเวลาเราพูดเรื่องพวกนี้ในความเป็นจริงไม่เบลอค่ะ
อืม
หน่วยงานรัฐประชาสัมพันธ์ผลงานของตัวเองไปถึงขั้นว่านายกทำผิดผบทบทำผิดออกมาแก้ต่างให้ต่างๆนานาจริงบ้างไม่จริงบ้างชอบว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบว่าเขาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เนาะเขา
อืมอืม
อืม
ก็ต้องแก้ต่างให้มาก
อืมอืม
อืมก็เหมือนโฆษกรัฐบาล
ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่าแต่เส้นแบ่งมันอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณข้าม
อืม
ไปโจมตี
แล้ว misinformation
ฝ่ายตรงข้ามโดย
อืม
misinformation ใช่โดยปลอมอ่ะมันคือข้อมูลที่บิดเบือนมันคือการกล่าวหา
อืม
อืม
มันคืออ่ะพูดง่าย สำนักนายกอยู่ดีๆคุณไปทวีตว่าอ่ะศูนย์ปฏิบัติการนายกคุณไปทวีตว่านักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกล้มสถาบัน
อืม
มันทำได้ยังไงอ่ะมันทำบ้าสร้าง
สร้างความเกลียดชังด้วย
อืม
ความเกลียดชังทำต่อนักการเมืองยังไม่เท่าไหร่
เออ
ไปทำต่อประชาชนคุณเป็นหน่วยงานรัฐกินเงินภาษีจากประชาชนคุณประชาสัมพันธ์คุณแก้ต่างให้หน่วยงานตัวเองเอาเรารับได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณข้ามไปถึงขั้นที่คุณตั้งตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามกับประชาชนเนี่ยอันนี้ผิดชัดเจน
อืม อืม
เส้นแบ่งมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามมันข้ามไปสู่การโจมตีประชาชน
อืม
และเมื่อไหร่ก็ตามมันข้ามไปสู่การพูดปดมดเท็จเนี่ย การโป้ปดมดเท็จการใช้ข้อมูลที่จงใจบิดเบือนเมื่อนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณทำผิดถ้าจะเอากันอย่างเคร่งครัดเนี่ยคุณทำผิดพรบคอมที่ตัวคุณเองใช้เป็นอาวุธเสมอด้วย
อืม
อืม
แต่เราก็ไม่อยากให้ใช้พรบคอมเอาผิดกับใครเพราะมันเป็นกฎหมายที่มีปัญหาเนาะมันเป็น
อืม
อืม
กฎหมายที่ถูกใช้ในการ slap หรือว่าการฟ้องปิดปากเยอะถ้าใครติดตามโซเชียลมีเดียเยอะๆไม่จำเป็นต้องติดตาม ไอ โอ ก็ได้นะติดตามโซเชียลมีเดียเยอะๆเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าคำศัพท์หรือว่า message เนี่ยมันมาเป็นช่วงๆคือมัน brief เดียวกันอะพูดง่ายๆ
อืม
ถ้าคุณอยากรู้ว่า ไอ โอ เขาคุยกันเรื่องอะไรหรือวันนี้เขาได้รับ brief ให้โฟกัสเรื่องไหนนะคุณไปดูเลยแท็กไหนของ Twitter เนี่ยติดเทรนด์ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น
อืม
ช่อเนี่ยติดตามเรื่องนี้มาประมาณหลายเดือนแล้ว
อืม
ตอนนี้ ไอ โอ ใน Twitter เนี่ยมีศักยภาพในการปั่นแท็กประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น
อ่ะ
ถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนปล้นแท็กนะหมายถึงว่าถ้าเราไม่เข้าไปขโมยแท็กแล้วติดแท็กด่า
เออ
อ่า
พวกเขานะเขาจะได้ประมาณ
อ่าอ่า
หมื่นห้าพัน สองหมื่น ถ้าเราหมั่นไส้แล้วเราเข้าไปติดแท็กด่าพวกเขาอันนี้จะขึ้นถึงแสนอ่า
เป็นเป็นแสนปล้นชอบการปล้นแท็กเนี่ย
ใช่แต่ว่าเนี่ยคุณจะดูได้เลยแล้วมันก็เป็นประเภทแบบเออเหมือนอะไรนะช่วงหนึ่งที่มีอนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์อะไรนะ
เออ เออ เออ
เรารักในหลวงในหลวงสู้ๆอันนี้ก็ต้องยืนยันนะคะว่าช่อไม่ได้มีปัญหากับข้อมูลแบบนี้ไม่ได้มีปัญหากับข้อความนะแต่อันนี้คือการยกตัวอย่างเพื่อที่จะบอกว่ามันมีการหนึ่งนะพูดตรงๆมีการใช้สถาบันกษัตริย์เนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความดีงามให้ตัวเองแล้วเอาชั่ว
เออ เออ
อืม
เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นอ่ะคือบอกว่าฉันนี่รักสถาบันกว่าใครส่วนพวกแกเป็นพวกที่ไม่รัก
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในเรียงรายงานของ
เนี่ยนะ
Twitter ไง
ใช่ใช่
เออ
อืม
นะคะ Facebook ด้วยล่าสุดที่ที่ปิดไปเนี่ยเอ่อ
อืม อืม
Facebook ก็บอกว่ามีเรื่องสถาบันกษัตริย์คือยกย่องเชิดชูสถาบันกษัตริย์นะ
อืม
account เหล่านี้แต่ว่า
นะฮะ
เนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าวันนี้ เขาเล่นเรื่องนี้กัน วันนี้เขาเล่นเรื่องม็อบสวะ อ่ามาแล้วประมาณหมื่นห้าสองหมื่นอ่ะ
อืม
อ่าอ่า
ม็อบสวะนะคะก็จะเห็นว่าในเพจต่างๆอะไรต่างๆที่เป็นเพจหน้าตาเป็นเพจ ไอ โอ เนี่ยก็จะเล่นเรื่องเดียวกัน
อืม
เป็นเป็นคำพูดแบบเดียวกันนะคะช่วงไหนบอกว่าเป็นแฮชแท็กเบื่อม็อบ
อ่า
อืม
ก็จะเบื่อม็อบกันหมดเลยเบื่อม็อบ
อืม
อืมอืม
เบื่อม็อบเบื่อม็อบนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเออมันมีการทำงานอย่างเป็นระบบที่ใหญ่กว่าที่เรา